เด็กดี10ประการ ตอน ความซื่อสัตย์ เฮ้เอ๊ะ อะไรตกอยู่นั่น เดินไปดูใกล้ๆดีกว่า ฮู้ เงินเยอะแยะเลย
กลับมาทำอะไรอีกล่ะลูก
ลืมของไว้ครับ จะเอาไว้ไหนดีนะ เอาไว้ใต้หมอนดีกว่า ระหว่างทางที่นิมนต์เดินไปโรงเรียน
หายไปไหนนะ เมื่อเช้ายังถือมาด้วยอยู่เลย
หรือคุณลุงกำลังหากระเป๋าที่เราเก็บได้นะ ถ้าคุณลุงรู้ว่าเราเก็บได้แล้วเอาไปคืน คงโกรธเราแน่เลย ในขณะที่เรียนอยู่ในห้อง นิมนต์ก็ได้แต่นั่งเหม่อ จนหูแว่วได้ยินเสียงครูพูด ว่า
นิมนต์ เอากระเป๋าตังค์ครูคืนมานะ
หรือกระเป๋าตังค์นั้นจะเป็นของคุณครู หลังเลิกเรียน
นิมนต์ วันนี้นายเป็นอะไร ทำไมนั่งเหม่อๆ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยสบายใจเลย
เอาน่า เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
นิมนต์ทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เลยบอกเรื่องที่เก็บกระเป๋าตังค์ได้ให้แม่ฟัง แม่ครับ เมื่อเช้าผมเก็บกระเป๋าตังค์ได้ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่พาเอากระเป๋าตังค์นี้ไปแจ้งความนะลูก
แม่ครับ แล้วผมจะโดนจับไหมครับแม่
ลูกแม่เป็นเด็กดี แล้วจะโดนจับทำไมล่ะ
สวัสดีครับ มีอะไรช่วยครับ
เมื่อเช้านิมนต์เขาเก็บกระเป๋านี้ได้จ้า
ครับ ผมจะรีบประกาศหาเจ้าของให้นะครับ ใครที่ทำกระเป๋าตังค์หาย มีคนเก็บกระเป๋าตังค์ได้ สามารถมารับได้ที่สถานีตำรวจนะครับ
พอได้ยินเสียงประกาศ คุณลุงก็รีบมาเอากระเป๋าทันที
ขอบใจหนูมากนะ หนูเป็นเด็กดีจังเลย ผมกำลังต้องการใช้เงินในส่วนนี้อย่างมาก ถ้าไม่ได้หนู ผมคงแย่แน่ๆเลยครับ
ดีใจจังเลย ผมเป็นเด็กดีใช่ไหมครับแม่
อืม
เสร็จธุระแล้ว เรากลับบ้านกันเถอะครับ มันจะค่ำ สบายใจจังเลยครับแม่
เห็นไหมล่ะลูก การที่เอาของคนอื่นมา นอกจากจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้ว มันยังทำให้เราหนักอกหนักใจ ไม่สบายใจด้วย ฉะนั้นแล้วเราต้องมีความซื่อสัตย์นะลูก